ทีนี้ถ้าเราอยากใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราจะทำยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ การอนุกรมก็คือการ ทำให้ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เอ่อ ก็มีคุณลุงท่านหนึ่งถามมาว่านะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่พวกแบตพวกนี้นะครับ เวลาเราจะขนานเวลาเราจะอนุกรมนะ เขาทำยังไงนะครับ เพราะว่าบางบางบางท่านก็อาจจะรู้แล้ว บางท่านบางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็เลยผมผมก็เลยจะมาแนะนำคุณลุงนะครับ คือทำผ่านคลิปไปเลยนะครับอาจ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ กดเลื่อนผ่านได้ ในการอนุกรมนะครับ ในการอนุกรมก็คือเราจะ ทำให้แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ ให้แรงดันเพิ่มขึ้นก็คือแบตลูกนี้กับแบตลูกนี้เป็นแบต สิบสอง โวลต์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราจะทำยังไงนะครับ การอนุกรมก็คือเอา ขั้วบวกนะครับ เอาขั้วบวก ขั้วบวกเนี่ยครับ ของด้านนี้นะครับ มาใส่กับขั้วลบของด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ บวกกับลบเอามาใส่กันเลยนะครับ ทีนี้บวกฝั่งนี้แล้วก็ลบฝั่งนี้เราก็เอาไปใช้งานนะครับ เป็นหลักการง่ายๆ เดี๋ยวเรามา ลองทดสอบกันนะครับ ผมจะวัดค่า ค่าแรงดันให้คุณลุงดูก่อนนะครับ ว่า แบตทั้งสองเนี่ย มัน กี่โวลต์นะครับ ดูดูไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า แบตลูกนี้ เห็นไหมครับ แบตลูกนี้ อ๋อสนิม ก็แบตลูกนี้ สิบสองจุดหนึ่งสี่ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะอนุกรมกันนะครับ ให้มันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็ เอา เอาสายไฟมานะครับ สายไฟแบบของผมนะครับ คือผมมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ แต่ถ้าคุณลุง คุณลุงมี คุณลุงก็ใช้แบบนี้นะครับ เนี่ย ผมก็จะเอาแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ การอนุกรมก็คือการ ทำให้โวลต์มันเพิ่มขึ้น หรือว่าทำให้แรงดันมันเพิ่มขึ้นนะครับ แบตสองลูกนี้เชื่อมต่อกันแล้วต่อไปมัน แบตสองนี้เป็นระบบยี่สิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ย การวัดค่าเราต้องวัดขั้วบวกขั้วลบกับขั้วบวกของแต่ละ แต่ละแบต แบตแต่ละลูกนะครับ อ่า อย่างที่เห็นนะครับ ก็ แบตเตอรี่สองลูกนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ในระบบ ยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ หวังว่าคุณลุงจะเข้าใจนะครับ คือทำให้ดูแล้วก็วัดค่าให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง สิบสอง แล้วมาอนุกรมกันให้มันเป็น ยี่สิบสี่ ด้วยการ เอาลบของตัวนี้นะครับ เอาลบของ ลูกนี้ ไปใส่บวกของลูกนี้นะครับ หวังว่าคุณลุงจะเข้าใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ